ปิดร้านที่ทำกับเพื่อนมา หก ปี แต่ตอนนี้เปิดร้านใหม่แล้ว นี่น่ะหรอร้านหมูกระทะประโยคที่เสีย self ที่สุดตั้งแต่เปิดมา มีคนบอกว่าร้านเราเหมือนร้านทองบ้างแหละ เหมือนโรงรับจำนำบ้างแหละ ถามหน่อยเถอะครับ มันเหมือนตรงไหน เออ ก็แอบเหมือนจริง แต่ใครจะรู้ว่าความจริงแล้วร้านเราออกแบบตามโปเกมอนเซ็นเตอร์ อย่าหาว่าผมเบียวเลยนะครับ ผมก็แค่อยากวิวัฒนาการเหมือนโปเกมอน แต่บอกไปหลายคนก็มองไม่ออกอยู่เหมือนกัน เพราะกว่าจะเป็นร้านนี้มันผ่านมาทั้งมือของติน ดีกรีสถาปัตย์บางมดที่ทั้งปรับแบบวาดแบบและคุมงานก่อสร้างเองทั้งหมด และยังผ่านมือหมอดูระดับประเทศที่ย้ายประตูจากซ้ายไปขวาในไม่กี่เดือนก่อนเปิดร้านอีกด้วย ว้าวซ่ากันไปเลย แต่ถึงร้านเราจะไม่มีทองแต่บอกเลยว่าร้านเรามีเมนูเยอะมาก ไหนจะหมูจุ่มสูตรแฟรงค์ที่มีซอสเด็ดไม่เหมือนใคร พุดดิ้งบ้านคิมที่ออกไปเป็นหมื่นถ้วยยังไม่รวมกุ้งดองเนื้อออสเนื้อสันคอเนื้อริบอายเนื้อใบพายหมูสามชั้นหมูสันคอหมูสันนอกกุ้งขาวกุ้งแก้วไส้เป็ดหมูไม้ไผ่ไข่กุ้งหมึก
A few minutes later.
เห็นไหมเยอะจริง ร้านผมอาจจะดูเหมือนร้านทอง แต่ไม่มีทางขึ้นราคาเหมือนทองแน่นอน แล้วทุกคนคิดว่าร้านผมเหมือนร้านทองจริงไหมครับ?